ก๊กของคุณทักษิณ สถาปนาอำนาจนี้ให้เข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็ง จนไม่มีใครสามารถไปเอาอำนาจออกจาก ก๊กของคุณทักษิณได้ สามก๊กมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ราชวงศ์ฮั่น ตะวันออกกำลังจะล่มสลาย ตอนนั้นฮ่องเต้เฮียนเต้นะครับ องค์ฮ่องเต้ชื่อว่าเฮียนเต้ เป็นฮ่องเต้ของราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ปกครองประเทศอยู่ กำลังจะล่มสลาย ก็เกิดขุนศึก ยกกำลังเข้ามาบอกว่า จะมาปกป้องราชบัลลังก์ จากพวกสิบขันที ที่คอยเพชรทูลให้ฮ่องเต้ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วทำแต่ละเรื่องก็สร้างความเดือดร้อนต่ออาณาประชาราษฎร์ ต่อพี่น้องชาวจีนในยุคสมัยนั้น ก็ยกขบวนเข้ามาเลยครับ แต่แทนที่จะมาปราบสิบขันทีกลับยึดอำนาจไปจากฮ่องเต้ให้ฮ่องเต้กลายเป็นแค่หุ่นเชิด คนผู้นั้นก็คือตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะก็มายึดอำนาจจากฮ่องเต้ ฮ่องเต้ก็ เป็นหุ่นเชิดก็ทำอะไรล่ะครับก็เอาสนมให้เอาข้าทาสบริวารให้เอาน้ำจันให้เสวยน้ำจันคอเคลียสนม สนุกกันใหญ่เลยการบริหารทั้งหมดก็อยู่ในมือตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะก็มีขุนพลข้างกายก็คือลิโป้ เมื่อตั๋งโต๊ะเข้ามายึดอำนาจก็เกิดความไม่พอใจมีการรวบรวมผู้คน จะพยายามฆ่าจะพยายามสังหารตั๋งโต๊ะ หลายครั้ง และกลุ่มหนึ่งที่สถาปนากันขึ้นมาแล้วเริ่มมีกำลังก็คือกลุ่มของโจโฉ ส่วนกลุ่มของอ้วนเสี้ยวอ้วนสุดซุนกวนเนี่ยก็มีกำลังเหมือนกันแต่ไม่สู้โจโฉไม่มีความห้าวหาญเท่าโจโฉแต่พวกอ้วนเสี้ยวอ้วนสุดหรือซุนกวนเนี่ย มีเงินเยอะ อยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ แถว ลุ่มแม่น้ำฮวงหู อีกกลุ่มหนึ่งกำลังพยายามจะสถาปนาอยู่แต่ตอนนั้นยังสถาปนาไม่ได้ ก็คือสามพี่น้อง ที่สาบานกันไม่ว่าจะเป็นเล่าปีกวนอูเตียวหุยนี่เขากำลังจะสถาปนาเหมือนกันเพราะไปนับศักดิ์ว่า เป็นญาติห่างๆของพระเจ้าเฮียนเต้ เป็นลุงหรือเป็นอานี่แหละ พระปิตุลาซึ่งแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้ท่านทั้งหลายรู้ก็เราแปลกันเอาแต่ท่านทั้งหลายครับ ตั๋งโต๊ะนี่คนที่ฆ่าตั๋งโต๊ะไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับก็ลิโป้นั่นแหละ คนที่วางแผนในการฆ่าตั๋งโต๊ะแยบยลนะครับ นั่นก็คือ ไปตกลงกับลิโป้ว่าจะยกลูกสาวก็คือเตียวเซียนนี่ให้ ลิโป้เห็นเตียวเซียนเตียวเซียนสวยงามนี่ครับก็ชอบเตียวเซียน หลังจากนั้นก็ไปทูล ตั๋งโต๊ะว่าขอให้จัดงานแล้วจะพาลูกสาวนี่มาลำให้ดู พอจัดงานเลี้ยงฉลองขึ้น คนคนนี้นี่ผมจำชื่อไม่ได้หรอกว่าชื่ออะไรก็เอาลูกสาวนี่คือเตียวเซียนเนี่ยไปเต้นลำหน้าตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะเห็นก็ทั้งเมาสุราก็ชอบก็เอาเตียวเซียนเป็นเมียก็สร้างความบาดหมางใจระหว่างตั๋งโต๊ะกับลิโป้ไง ยกเตียวเซียนให้ลิโป้วันต่อมาก็เอาเตียวเซียนไปลำ เต้นลำอยู่หน้าตั๋งโต๊ะตั๋งโต๊ะเห็นเตียวเซียนแล้วก็ชอบแล้วก็เอาเตียวเซียนมาเป็นเมียเลยโอ้ย่ำยีน้ำใจตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะย่ำยีน้ำใจลิโป้สุดท้ายลิโป้ก็ฆ่าตั๋งโต๊ะทิ้ง พอตั๋งโต๊ะตายก๊กโจโฉก็สถาปนาขึ้นนี่สถานการณ์ใกล้แบบนี้เลย ราชวงศ์ฮั่นตะวันออกก็ แทบจะยืนอยู่ไม่ได้พระเจ้าเฮียนเต้ไม่รู้จะทำยังไงราชวงศ์ฮั่นตะวันตกก็สถาปนาตัวเองขึ้นอีกแข่งกับราชวงศ์ฮั่นตะวันออกอีก โจโฉก็เข้าไปยึดเลยสิครับ คว้าตัวพระเจ้าเฮียนเต้ มาอยู่ในอารักขา แล้วก็สถาปนาก๊กตัวเองขึ้นเรียกว่า วุยก๊ก หรือบางคนก็ออกสำเนียงกลางว่า เว่ยก๊ก เอาละครับ จะวุยก๊กหรือเว่ยนี่ ก็เหมือนกันนั่นแหละ ตอนนี้นี่ผมอยู่ในการสังเกตว่า ก๊กของทักษิณเนี่ย ซึ่งตอนนี้เป็น มีมหาอุปราชชื่อเศรษฐา มหาอุปราชก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ ส่วนหัวหน้าก๊กก็คือดร.ทักษิณ ดูการเดินหมาก ดูการเดินงานทางการเมืองแล้ว คล้ายๆกับวุยก๊ก มีการปิดล้อม มีการดึงคน ดึงมาหมดครับ ข้าราชการตำรวจข้าราชการทหารใครก็ตามที่จะสยบยอม ต่ออำนาจ ของก๊กทักษิณเนี่ย ก็ เข้ามาอยู่นี่ เหมือนกันนะท่านสังเกต เหมือนกัน ผมจึงอุปมาว่าขณะนี้นี่ วุยก๊กหรือก๊กของโจโฉนี่ก็คือก๊กของทักษิณเนี่ยมี เศรษฐาเป็นท่านมหาอุปราช ส่วนอีกก๊กหนึ่งครับ มีเสบียงกังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในพื้นที่อุดมสมบูรณ์มานาน คือก๊กลุงตู่ผมว่าพวกนี้นี่ นิสัยสันดานเหมือนพวกอ้วนเสี้ยวอ้วนสุด เหมือนพระเจ้าซุนกวน ทำไมครับ เห็นแก่ตัวเอาแก่ได้ ปกครองประเทศมาอย่างยาวนาน 8-9 ปีไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่แสวงหาโภคทรัพย์ให้กับตนเอง อ้วนเสี้ยวอ้วนสุดก็เหมือนกับนิสัยของไอ้เจ้าสัวที่หนุนอยู่น่ะ ที่มันชอบเป็นคนกลางเจรจาไปซื้อผู้แทนซื้อสสจากพรรคนั้นพรรคนี้แล้วชอบเอาเงินไปบริจาคพรรคนั้นพรรคนี้ไอ้คนกลางคนนี้เนี่ย ที่มันเคยเป็นลูกน้องของ ดร.ทักษิณแล้วปัจจุบันมาเป็นลูกน้องของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไอ้นี่ก็อยู่ในลักษณะพวกอ้วนเสี้ยวอ้วนสุด นิสัยเหมือนกัน แสวงหาแต่เงินแสวงหาแต่ประโยชน์เข้าตัวเอง ไม่สนใจว่าแผ่นดินจะกาลียุคยังไงไม่สน สนแต่ว่าเงินในบัญชีกูต้องรวยขึ้น ปีนี้รวยแสนล้านปีหน้าต้อง200,000 ล้านปีต่อไปต้อง500,000 ล้านแล้วจะต้องขึ้นไปเป็นเศรษฐีล้านล้านให้ได้ แล้วมันจะเอาจากไหนล่ะครับล้านล้านก็เอาจากที่เดียวไงก็คือการปล้นประชาชนก็คือปล้นประเทศไทยนี่แหละ เพราะไปอยู่ประเทศอื่นมันสู้ไม่ได้เพราะเขาแข่งขันโดยเสรี ส่วนประเทศไทยของเราไม่มีเสรีในการแข่งขัน แข่งขันกันด้วยการผูกขาด ผูกขาด ไม่มีใครแข่ง เปิดไฟเปิดตู้เย็นก็เสร็จมัน <laughs> เปิดแอร์ก็เสร็จมันนี่ก็ผูกขาดไง มันถึงรวยไง ถ้าไปทำธุรกิจ ที่มีการแข่งขัน ใช้ความสามารถไม่มีวันพวกนี้จะรวยครับพวกนี้รวยได้เพราะอย่างเดียวก็คือผูกขาด ทำคนเดียว ไม่ให้คนอื่นทำ กฎหมายก็เขียนเอื้อมันคนเดียว ไป ทำเรื่องปลอมทั้งหลายแหละ พลังงานต้นทุนอะไรปลอมทั้งหมดนะครับก็เพื่อมันคนเดียว นี่ไง มันถึงรวยไอ้พวกนี้ก็นิสัยสันดานเหมือนพวกอ้วนเสี้ยวอ้วนสุด ในเรื่องสามก๊กนี่แหละครับ ไม่ทำประโยชน์อะไรแก่แผ่นดินเลย ปล้นแผ่นดินอย่างเดียว ส่วนอีกก๊กหนึ่งครับ พี่นั้นมีแต่ให้ <laughs> ลักษณะก็เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ ก๊กลุงป้อม ก๊กลุงป้อมเนี่ยผมก็เปรียบเทียบ ใครจะว่าแกยังไงผมก็มองว่าแกยังเป็นคนมีคุณธรรม ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนนี่ยังใช้ได้นะกับลุงป้อม ถึงใครจะบอกแกว่าแกงึกงึกงักงักก็เป็นเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องงึกงึกงักงักอ่ะ ก็คนป่วยไม่สบายแคลเซียมเกาะกระดูก มันจะเดินเหินถนัดได้ยังไงอะครับ แม้กระทั่งผมปวดหลังแค่นี้น่ะ การจะเดินนี่ต้องค่อยๆเดินต้องค่อยๆย่างต้องค่อยๆก้าว พอก้าวลงไปมันแป๊บทีหลังมันแป๊บทีหลัง นี่ก็คิดถึงใจเขาใจเราเนี่ยผมจึงมองว่าก๊กลุงป้อมตอนนี้กำลังจะสถาปนาก๊กตัวเอง เหมือนกับจ๊กก๊กเหมือนกับก๊กของเล่าปี่ กำลังไปตามหาจูกัดเหลียงอยู่ <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ว่าลุงป้อมไปเจอจูกัดเหลียงหรือยัง หรือไปเจอแต่พวกเหมือนลักษณะเหมือนลิปโป้ พวกลิปโป้สามพ่อเข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมด ทรยศหักหลังลูกพี่หรือไปเจอแต่คนแบบนี้ <laughs> ต้องถามลุงป้อมดูนะครับ แกไปเจอไหมไปเจอจูกัดเหลียงยัง ไปเจอซุนกวนยังประธานโลกไปเจอ กวนอูยังไปเจอเตียวหุยยัง นี่ ถ้าเจอแล้วก็ไปร่วมสาบานกัน ที่สวนดอกท้อ เพื่อจะสถาปนาก๊ก ของลุงป้อมขึ้นมา ดังนั้นอุปมาเปรียบเทียบได้อย่างนี้ครับก๊กของทักษิณมีอุปราชเศรษฐานี่น่าจะกลายเป็นก๊กที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ก็คือ วุยก๊กหรือพวกเว่ย ส่วนก๊กลุงตู่ มีทรัพย์สมบัติมากมายแต่ทหารมีแต่พลทหารขี้ขลาด ไพร่ราบทหารเลวทั้งนั้น รบกับใครก็ไม่ชนะแพ้อย่างเดียวเพราะเห็นแก่ตัวนี่ก็เหมือนกับพวกง่อก๊ก ส่วนของลุงป้อมถ้าสถาปนาสำเร็จ ก็จะกลายเป็นก๊ก เล็กที่สุดนั่นคือจ๊กก๊ก ก๊กเล่าปีก๊กกวนอูก๊กเตียวหุยแล้วก็มีจูกัดเหลียง หรือขงเบ้ง เป็นเสนาธิการ แล้วมันจะเดินไปยังไง ถ้าการเมืองไทย เป็นแบบสามก๊ก ก๊กที่จะชนะในบั้นปลายสุดท้าย ก็คือวุยก๊ก ก็คือก๊กทักษิณ ในสมัย ที่โจโฉมีอำนาจเหนือวุยก๊ก โจโฉดูแลจักรพรรดินะครับตั้งแต่จักรพรรดิเฮียนเต้จนมาถึงจักรพรรดิ ลูกของพระเจ้าเฮียนเต้อีก ดูแลมา ไม่ยอมสถาปนา ตัวเองก็คือโจโฉ ไม่ยอมสถาปนาลูกของตนเองไม่ว่าจะเป็นโจผีโจหยอง ให้ขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ นี่เป็นความลึกล้ำนะครับ ต้องถือว่า เรื่องนี้โจโฉนี่ เดินหมากการเมืองอย่างสุขุมมาก เพราะ ถ้าโค่นพระเจ้าเฮียนเต้ หรือแม้กระทั่งพระเจ้าเล่าเสี้ยว ลูกของเฮียนเต้เนี่ย เมื่อไหร่ ตระกูลโจ จะหมดความชอบธรรมทางการเมืองทันที โจโฉจึงดูแลพระเจ้าเฮียนเต้อย่างดีที่สุด ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายพระเจ้าเฮียนเต้ แต่การดูแล พระเจ้าเฮียนเต้ ของโจโฉ ก็เป็นการดูแลลักษณะขีดเส้นขีดวงให้เล่น เล่นอยู่ได้แค่นี้นะ ห้ามออกจากอาณาบริเวณนี้โดยเด็ดขาดถ้าออกมามีเรื่อง ลักษณะเหมือนกัน ก็เหมือนตอนที่กำลังโค่นราชวงศ์ชิง หยวนซือข่ายก็สั่งกักบริเวณจักรพรรดิปูยีให้อยู่เฉพาะในพระราชวังต้องห้าม ไม่ให้ออกนอกพระราชวัง การบริหารงานทั้งหมดในประเทศจีนสาธารณรัฐจีนในขณะนั้น ตกอยู่ภายใต้ กำมือของ นายพลหยวนซื่อข่าย แต่มีฮ่องเต้ครับ ชื่อปูยี จักรพรรดิองค์สุดท้าย The Last Emperor แต่ขังไว้อยู่ในพระราชวังต้องห้าม ไม่ให้ออกมา อยากเล่นเทนนิสก็เอาสนามเทนนิสไปตั้งไว้แล้วก็สอนหาคนมาสอนเทนนิสอยากฟังดนตรีก็เอาดนตรีไปให้ฟังอยากจัดงานรื่นรมย์ก็เอางานรื่นรมย์ไปจัดให้ในวังแต่ไม่ให้ออกมา ไม่ให้ออกมายุ่งเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน เหมือนกัน ยุคของโจโฉกับยุคของหยวนซือข่ายก็เหมือนกัน จนกระทั่งพระเจ้าเฮียนเต้ สวรรคตโจโฉก็ตายไปโจผีขึ้นมามีอำนาจโจหยองขึ้นมามีอำนาจจนกระทั่งสุดท้าย ได้ตรวจสอบแล้วว่าเครือข่ายอำนาจของ ราชวงศ์ฮั่น ตะวันออกมันสูญสิ้นแล้วไง มันไม่มีแล้ว เมื่อไม่มีแล้ว ตระกูลโจจึงบีบบังคับ ให้ลูกของพระเจ้าเฮียนเต้สละราชสมบัติแล้วก็สถาปนาตระกูลโจ ขึ้นเป็น ฮ่องเต้ เอาซะเฮี้ยนเลยนะครับเอาแบบว่าไม่เหลือความชอบธรรมทางการเมืองใดๆให้กับ ราชวงศ์ฮั่นตะวันออกอีกเลย เขาจึงสถาปนา นี่ผมก็ดูไปแล้วว่าการเดินเกมเดินหมากของก๊กทักษิณนี่ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเช่นกัน การสถาปนาวุยก๊กวันนี้ โดยมีเศรษฐาเป็นอุปราชก็น่าจะต้องบังคับ ค่อยๆ control ค่อยๆประคับประคองสถานการณ์ไปเรื่อยๆ รอวัน ที่ได้รับความชอบธรรมทั้งหมด เขาจึงจะสถาปนาตัวเองขึ้นมา เป็นผู้นำอย่างชัดเจน แต่ตอนนี้ ต้องเรียกว่า ซุ่มซ่อนสะสมกำลังแล้วก็บริหารไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก๊กของลุงตู่ หรือง่อก๊กนั้นวันนี้ก็ไม่เห็นขุนพลใดๆแล้วล่ะครับมีแต่วันเสื่อมวันล่มสลายและง่อก๊กก็เป็นก๊กแรกในสามก๊กนะครับที่ สูญสิ้นอำนาจ ถูกทำลาย ถูกก๊กของโจโฉนี่ผนวก เข้าเป็นแผ่นเดียวแผ่นดินเดียวกันรวมกันได้ก่อนแล้วสุดท้ายก็ไปรวมเอา จกก๊กของเล่าปี่ แต่กว่าจะรวมจกก๊กของเล่าปี่นู่นแหละครับเล่าปี่ก็ตายไปลูกของเล่าปี่ก็ขึ้นมาแทน ขงเบ้งก็นำทัพไปสู้แต่ไม่สู้กับตระกูลโจใช่ไปสู้กับสุมาอี้ตระกูลสุมาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น และผมก็จะบอกกับท่านทั้งหลายครับ รายละเอียดอาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียว แต่ผมค่อนข้างเชื่ออย่างแน่ชัดว่า การเมืองของไทยวันนี้ สามก๊กนี้แหละครับจะสู้กันไปตลอด ระยะเวลา3 ปีที่เหลือ ไม่ว่าจะสามารถจะโค่นเศรษฐาทวีสิน ออกจากนายกรัฐมนตรีได้ไหมเพราะมีเวลาเหลือแค่45 วันเนี่ย ก๊กทักษิณก๊กลุงตู่ก๊กลุงป้อม ตอนนี้มันเหมือนช่วงหนึ่ง ที่ วุยก๊ก ต้องมาสามัคคีกับ จกก๊ก เพื่อถล่ม ง่อก๊ก นั่นคือก๊กทักษิณอาจจะมาสามัคคีกับก๊กลุงป้อมเพื่อถล่มก๊กลุงตู่ ในขณะเดียวกัน ก๊กลุงตู่ก็คือ ง่อก๊กก็ต้องมาสามัคคีกับจกก๊กเพื่อถล่มวุยก๊ก มันจะพันกันไปสาม เหมือนตอนที่โจโฉแตกทัพเรือ มันเป็นการร่วมมือกันระหว่างก๊ก โจโฉ ประธานโทษมันเป็นการร่วมมือกันระหว่างก๊กของอ้วนเสี้ยวอ้วนสุด มารวมกับก๊กของเล่าปี่ก็คือง่อก๊กมารวมกับจกก๊กถล่มวุยก๊กของโจโฉจอนโจโฉแตกทัพเรือ ก็เหมือนกันครับ ในสถานการณ์นี้ จับตาสังเกตอากาศ ว่าก๊กทักษิณ จะร่วมมือกับก๊กลุงป้อม เพื่อถล่มก๊กลุงตู่ หรือ ก๊กลุงตู่จะร่วมมือกับก๊กลุงป้อมเพื่อถล่มก๊กทักษิณ โจทย์มันมีอยู่แค่นี้ครับ ว่าใครจะจับมือกับใครได้ก่อน ผมเห็นอาการชัดตอนนี้ จากการเดินหมากของนายสนธิยา สวัสดี ที่เดินหมากไปที่สมาชิกวุฒิสภา ผมเห็นร่องรอย ความเป็นไปได้ที่ก๊กลุงตู่กับก๊กลุงป้อมอาจจะต้องหันกลับมาจูบปากกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะทำไมอย่างนั้น อำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย มันจะถูก ก๊กของคุณทักษิณเนี่ย สถาปนาอำนาจนี้ให้เข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็ง จนไม่มีใครสามารถไปเอาอำนาจออกจาก ก๊กของคุณทักษิณได้นะ ก็เหมือนกับว่าตอนนี้ยกอำนาจให้กับก๊กของทักษิณแล้ว พอก๊กทักษิณเข้มแข็ง ก็ต้องมาคิดหาวิธีการในการแย่งเอาอำนาจกลับคืนมาซึ่งตอนนี้ก็มีหลายเรื่องหลายราวที่กำลังปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการฟื้น การเมือง แบบ ขวาขึ้นมา การฟื้นการเมืองแบบขวาจัด และการฟื้นกำลังมวลชน ที่เคยต่อต้าน ดร.ทักษิณ หรือกลุ่มหนึ่งที่เคยต่อต้านดร.ทักษิณ กำลังสถาปนาตัวเองขึ้นมา และทำหน้าที่เชียร์นายกรัฐมนตรีเศรษฐา มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับตอนนี้ มันก็คือฝุ่นตลบ สับสนกันไปหมด บางคนเคยไล่นายกทักษิณสมัยนู้น ปี 49 แต่วันนี้มาเชียร์นายกเศรษฐา อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ มันเริ่มผิดฝาผิดตัวกัน สถานการณ์อย่างนี้เขาเรียกว่าสถานการณ์ฝุ่นตลบ ยังไม่มีใครแน่ชัด ว่าจะยืนอยู่ฝ่ายไหน ในขณะที่เชียร์นายกเศรษฐาก็มีเครือข่ายของตนเองปล่อยข่าว ว่า ลุงตู่กับลุงป้อมกำลังจับมือกันที่จะโค่นรัฐบาล ของนายเศรษฐา ดูท่าเรื่องนี้นี่ น่าจะมีอะไรที่ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อการเมืองมันเป็นสามก๊ก ก๊กทักษิณก๊กลุงตู่ก๊กลุงป้อม กลุ่มที่เคยต่อต้านทักษิณ ส่วนหนึ่งตอนนี้ไปสนับสนุนเศรษฐา นี่เป็นที่น่าจับตา และกลุ่มที่เคยต่อต้านทักษิณ กลับเป็นคนปล่อยข่าวว่าลุงตู่กับลุงป้อมกำลังจับมือกันนะแล้วก็จะไปโค่นเศรษฐา ทำไมผมจึงไม่พูดเรื่องภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนา หรือพรรคอื่น ภูมิใจไทยกับชาติไทยพัฒนานี่เขาไม่ได้เป็นก๊กนะครับ ถ้าอุปมาว่านี่คือสถานการณ์ในเรื่องของสามก๊ก ภูมิใจไทยกับชาติไทยพัฒนานี่ก็เป็นได้เพียงแค่กลุ่มโจรพวกผ้าเหลือง ปล้นไปวันๆสุดท้าย ก็หาทางเข้าสวามิภักดิ์ไม่สวามิภักดิ์ก๊กใดก๊กหนึ่ง ก็ต้องสลายตัวไป ภูมิใจไทยจะสวามิภักดิ์ต่อก๊กทักษิณหรือภูมิใจไทยจะสวามิภักดิ์ต่อก๊กลุงตู่ลุงป้อมยังไม่รู้ แต่ชาติไทยพัฒนาเนี่ย น่าจะสวามิภักดิ์ต่อก๊กลุงตู่ซะมากกว่าตอนนี้ ดูจากความสัมพันธ์ไส้สนกลในทั้งหลายการเกี่ยวดองกันมันเป็นอย่างนั้น ท่านทั้งหลายครับ ที่ฟังมาทั้งหมดนี่ทำไมมันมีแต่ก๊กทักษิณ ทำไมมันมีแต่ก๊กลุงตู่ ทำไมมันมีแต่ก๊กลุงป้อม ทำไมไม่มีเรื่อง อื่นๆ ทำไมมันมีแค่เรื่องของการไม่ลาออกไม่มีการยุบสภาสถาปนาวุยก๊ก ที่ พี่น้องกำลังสงสัยก็คือแล้ว ก้าวไกลหายไปไหน พี่น้องต้องตั้งคำถามแน่นอนครับ